ที่ กล่าวไว้ว่า มโน เปรียบเหมือนแสง สาดส่อง มาทางทิศตะวันออก ผ่านหน้าต่าง แล้วไปกระทบกับฝาเรือน แสงที่ปรากฏ ที่ฝาเรือน หรือฉาก เรียกว่า วิญญาณ ฉาก หรือฝาเรือน เรียกว่าภพหรือผืนนา แสงปรากฏต่อ เป็นดวง เรียกว่าดวงจิต หรือชาติ ถ้าฉากหรือฝาเรือนไม่มี แสงจะปรากฏ ที่ดิน และน้ำ ถ้า ดิน และน้ำ ไม่มี แสง จะไม่ปรากฏ พระเจ้าข้า